เป็นนาสุดท้ายของปาฏิทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีไปรักกันไกล ห็นหน้าสุดท้ายองค์ปาติทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายของปาติทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายองค์ปาติทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายของปาฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดัน่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายของปาฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีไปรักกันไกล